ข้าคือชายผู้เป็นราชาของวานโน ข้ามีดาบอยู่สองเล่ม ชื่อว่า Odens Blades และนี่ก็คือดาบของข้า เอาละก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผมและวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใช่ไหม <laughs> ใช่แหละใน map ของ A One Piece Game และวันนี้ เราก็มากับ ดาบของโอเด้งหรือว่า ชื่อของมันก็คือ Odens Blades นี่ไงอย่างสวยอ่ะลายนี่แบบอย่างสวยเลยเป็นดาบที่มาจากประเทศวานโนะ ของโอซึจิโอเด้ง บอกได้เลยว่าเทญาติ <laughs> เอาเรามาดูดาบกันก่อน ว่า เป็นยังไงนี่ก็คือดาบทั้งสองเล่ม ของโอซึจิโอเด้งซึ่งโอเด้งใช้ดาบสองเล่มนะดาบตอนนี้ถ้าเกิดเป็นในเนื้อเรื่องของวันพีซก็น่าจะไปอยู่ที่ ไอตัวมังกรสีชมพูอ่ะมันชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้ว <laughs> หนึ่งเล่มแล้วก็อยู่ที่โซโลอีกหนึ่งเล่มใช่ไหม แล้วนี่ก็คือหน้าตาของดาบมันปอกฝักดาบนี่อย่างเท่เลยเนาะ สีม่วงกับสีขาวใช่ไหม สีขาวนี่น่าจะอยู่กับไอตัวมังกรสีชมพูใช่ไหม สีม่วงนี่น่าจะอยู่กับโซโลใช่ไหม skill ทั้งหมดก็มีอยู่1 2อันนี้เครื่องฮาคิใช่ไหม มีทั้งหมด2 skill 2 skill ที่เป็นของดาบเลยนะแล้วก็ skill ตัดธรรมดานะนี่ไงอันนี้คือท่าของมันนะ โอ้ไหนลองใส่ฮาคิซิ ฮาคิ อันนี้คือการเคลือบฮาคิมา สีดำพร้อมกับฟุ้งฟิ้งสีม่วงของผมนั่นเอง <laughs> เอาล่ะทีนี้มาดู skill แรกกันซิว่ามีอะไรบ้าง skill แรกของดาบ Odens Blades skill โอ้พุ่งโจมตี เหมือนจะมีซากุระโผล่ออกมาด้วยนะ อุ้ยรีไวมากเลยอะ skill Q พุ่งโจมตีแต่ระยะไม่ค่อยไกลนะ ระยะใกล้มากไหนลอง Q อีกที Q เป็นการตัดผ่าไปตรงนี้ จริงๆถ้ามันเป็นกากบาทนี่จะเท่มากเลยเนาะ เหมือนกับที่มันตัดมังกรอะ มังกร ไคโด <laughs> คิดชื่อไม่ออกโอเคทีนี้มาดู skill E ซิ skill E เป็นการกระโดดอ๋อนี่ไงท่ากระโดดตัดท้องมังกร กระโดดพับโอ้โห แต่มันก็ควบคุมยากนะปุ๊บมันเป็นท่าที่จะเคลื่อนไหวตลอดเวลาผมว่าเวลา PVP น่าจะโอเคนะเนี่ยอันนี้คือกระโดดขึ้นข้างบนแล้วก็พุ่งมาข้างหน้า เพื่อตัดผ่าน อย่างนี้เนี่ยเอง skill T ก็ธรรมดา skill Y ก็ธรรมดาโอเคทีนี้ ผมจะพาไปหากัน วิธีการหาก็คือเราจะต้องผ่านมายังโลก2ซะก่อนนะทุกคน เอาล่ะทีนี้ข้ามไปยังโลก2กันเลย บะ แล้วเราจะได้ไปดู ด้วยว่า damage มันจะเท่าไหร่ จริงๆถ้าเกิดเราเข้าเนี่ย damage ก็จะได้นะโอ้ผมลืมเปิดเสียงไว้เนี่ย เพราะว่า อ๋อ <laughs> เปิดไม่ทัน เดี๋ยวค่อยเปิดตอนข้ามโลก2กัน ว่าอยู่ทำไมไม่มีเสียง ก็คือบางทีเสียงดนตรีของเกมอ่ะ มันทำให้เกิดปัญหาขึ้น <laughs> กับการลงคลิป ซึ่งมีปัญหาทั้งสองคลิปเนี่ย โอเคทีนี้เราข้ามมาที่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บมันพวกนี้ให้หมดเลย แล้วก็ไหนดูซิเราเคลือบฮาคิไปด้วย เฮ้ยเราอย่าพึ่งเดี๋ยวเรา อ่ะทีนี้ ผมจะพาไปยังเกาะซะก่อนเกาะของ วาโนะจะอยู่ข้างหลังนี่ ข้างหลังของเกาะหนวดดำคือเกาะหัวกะโหลกถ้าเกิดเราเกิดมาปุ๊บมันจะเห็นเลยเห็นไหม มันจะข้ามตรงไปเลยปุ๊บหรือถ้าเกิดใครที่ไม่มั่นใจให้เราหาไอ้ตัวนี้ Island Target Island Target อยู่ตรงไหนเอ่ย Island Target ไม่เห็นแฮะ หาไม่เจอเอามันไปอยู่ตรงไหนแล้ว พิมพ์ว่า IS ก็ได้ ปึ๊บขึ้นมาไหม นี่ไงนี่ Island หรือ Island ไม่รู้ <laughs> นี่ทีนี้เราก็มาเลือกนี่วาโนะ เลือกปุ๊บมันก็จะชี้ไปเห็นไหมมันจะอยู่ ตรงข้างหลังของ หัวกะโหลกเกาะหนวดดำนั่นเองเอาล่ะทีนี้เราจะเดินทางไปตอนนี้ผมใช้เป็น ผลลาวาก็จะวิ่งบนน้ำได้ ไม่ต้องออกเรือ แต่ใครที่มีผลบินนี่จะดีกว่า วิ่งบนน้ำไปเลย พุ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไปโอเคเดี๋ยวเราตัดมาอีกทีตอนที่เรา ไปถึงเกาะแล้วกัน เนี่ยตรงไปเลยมันอยู่ข้างหลังนี่แหละมันจะอยู่ประมาณนี้ <laughs> วิ่งยากเลย เอาละเดี๋ยวเราตัดมาอีกทีแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ เราก็มาเห็นเกาะเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ที่เรียบร้อยที่ราบร้อย อะไรกันเรา ตรงไป ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลิ้นพันกันซะหน่อย <laughs> ผมเป็นหนึ่งคนที่พูดไวนะ มันก็เลยลิ้นพันกันเป็นปัญหามากเลยใครที่พูดช้าๆนี่มันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้ อันนี้ก็คือหน้าตาของเกาะวาโนะนะนี่ไง อย่างสวยผมบอกเลยแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างไปหน่อย ขี้เกียจเดิน <laughs> มันขี้เกียจเดินอ่ะ มันกว้างเกินไป เอาละตรงมา ตรงนี้ก็จะเป็น จุด set spawn ที่เราจะต้องมา set spawn จุด set spawn นี่ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ เนี่ย โอเคเราก็ set spawn ไปทีนี้ข้างในนี่ก็จะมี ประชาชนแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดนี่ อันนี้คือจุดรับ quest แรกซึ่งตรงนี้ ไม่ใช่ quest ที่รับของ โอเด้งนะโอเด้งนี่จะต้องไปรับอยู่อีกที่หนึ่งแต่ตรงนี้มันจะรับอยู่แถวฝั่งนี้คือเกาะมันใหญ่มากอะ ใหญ่จนแบบ <laughs> ใหญ่จนแบบขี้เกียจเดินอะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราตรงไปที่โอเด้งกัน โอเด้งก็ให้เราไปเลย โหจมดินซะด้วย เดี๋ยวเราให้เราวิ่งไป วิ่งตรงไปทางนี้ใช่ไหมกระโดดขึ้นข้างบน ปึ๊บปึ๊บ แล้วพุ่งไปเลย คือผมใช้ผลลาวานะใครใช้ผลบินนี่จะง่าย มันจะอยู่ ไอ้ตรงนี้เป็นปราสาทใช่ไหม ทีนี้โอเด้งจะอยู่ที่ตรงนี้ตรงฝั่งนี้นี่ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปหาโอเด้งเราจะต้องไปรับ quest ตรงนี้ก่อน ซึ่งบอกให้เลยว่า quest ของโอเด้งให้เงินทั้งหมด600 ล้านถ้าเกิดรับถึง5อัน <laughs> อย่างเยอะบอกให้ โอ้เยอะจัดเลย เอาล่ะไป แล้วก็ดาบของโอเด้งจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นระยะประชิดทั้งหมดเลยมันจะไม่มีพลังในการโจมตีระยะไกล ดังนั้นการฟาร์มก็จะ ไม่ค่อยดีอ่ะแต่ PVP ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันเคลื่อนไหวไปมาได้ โอเคทีนี้เรามารับ quest กับตัวนี้ ตัวที่28เนี่ยนี่มันจะได้ทั้งหมด120 ล้าน ให้เรารับไปเลยทั้งหมด6อัน5อันเด็5อันจะอยู่600 ล้านอ่ะ เนี่ยเงินจริงๆเงินผมมีเยอะกว่านี้นะผมมีประมาณ500 ล้าน แต่ว่าผมเอาไปอัพ clan ก่อนอัพ clan ให้หมดเลยตรงนี้ไม่ใช่โอเด้งนะตรงนี้จะเป็นตัวอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นลูกน้องของโอเด้ง ซึ่งไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอก <laughs> ปล่อยมันอยู่ตรงนี้แหละเราขึ้นไปข้างบนนู้นเลย ไปขึ้นไป ปุ๊บ นี่ขึ้นมาแล้วได้ละ ทีนี้โอเด้งจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่คือหน้าตาของโอเด้ง โอเด้งโอเด้ง นี่คือโอเด้ง ปั๊บมายืนคู่กันเลย โอเด้งโอ้โห เจ้าคือใครเนี่ยมันอ้าปากแบบโอเด้ง ในตัวการ์ตูนจะชอบมันในการ์ตูนเนี่ยไม่ใช่ตัวการ์ตูนมันชอบทำตัวเป็นตลกไง <laughs> เขาก็เลยทำหน้าตาออกมาอย่างนี้ เอาล่ะทีนี้มาดูที่ปลอดภัยที่ปลอดภัยมีเยอะเลยข้างหน้าก็ได้ข้างหน้าตรงนี้ก็ได้แต่ผมจะใช้ตรงนี้นี่ตรงนี้ ในการสังหารมัน ตรงนี้เลย มาเราก็ขึ้นมาข้างบนใครมีดาบแอดมินนี่ใช้อย่างดีเลยแล้วก็มายืนตรงนี้นี่มันจะไม่หายไปนะ ซึ่งมันจะฟาร์มง่ายกว่า ไอตัวโดฟามิงโก้ที่อยู่โลก2มากเลยอันนี้ผมใช้ผลลาวาผมก็จะกดตัวทีมันจะมีผลยิงระยะไกลแค่ตัวเดียวแค่อันเดียว นี่เรากดไปเรื่อยๆยืนอยู่ตรงเนี้ยกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายของมันเอง โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดู damage กัน damage ของดาบโอเด้งกัน ว่ามันเท่าไหร่ ก่อนอื่นผมจะไม่ buff ก่อนนะ ผมจะไม่ buff haki โอเค แล้วทีนี้ก็มาดู damage ธรรมดาก่อนกดตัว T ปุ๊บแล้วก็ลองฟันดู damage ธรรมดานี่อยู่ที่หมื่นกว่าไหม11,000โอเคทีนี้ skill Q รีบใช้ <laughs> skill Q เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว ลองกัน skill Q ปุ๊บมองไม่ทันนะ อุ้ย <laughs> ตายเลยดอกเดียว โอ้โหอย่างแรง เราคงจะมาวัด damage มันไม่ได้หรอกเนี่ย <laughs> เฮ้ยเราวัด damage ที่นี่ไม่ได้หรอกผมว่าเราวัด damage ที่นี่ไม่ได้อะ คือ โอดิ้งมันเก่งเกินไปอะ โอเคเดี๋ยวเราไปวัด damage ที่อื่นกัน เจอกัน มาโอเค เราก็กลับมากันที่ การวัด damage ที่อยู่ใน dungeon กันดีกว่า คือไปวัดกับโอเด้งนี่ไม่ไหว <laughs> โจมตีแรงเกิน เอาละใส่ฮาคิไหนมาดู skill Q กันก่อน Q ปุ๊บไม่เห็นเลยโอ้นี่ไงดูข้างบนนี่แหละ ข้างบนลดไปแค่ เท่าไหร่เอง อุ้ยลดไปเป็นแสนอยู่นะเนี่ย ไม่ถึงเด้ ลดไป เหลือ47,000ใช่ไหม น่าจะอยู่ที่ประมาณ 53,000ประมาณนี้ 53,000ใช่ไหม ทีนี้มาดูที่ เดี๋ยวกด skill นี้ก่อน skill E อ่ะ skill E ปุ๊บเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ มองไม่เห็น อ๋อดูเราขยายออกมาไกลๆแล้วก็ดูก็ได้เนี่ย เนาะ ประมาณ 53,000อ่ะอันแรก อุ้ยเจ็บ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 เดี๋ยว ขอรีอันนี้ก่อนโอเคทีนี้มาดูอันนี้สิ ปุ๊บ 58,000ไหมเมื่อกี้ เท่าที่ผมเห็นนะประมาณนั้น โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมา buff ฮาคิกัน แล้วก็ buff ทุกอย่างเลย ดูซิว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหน ปึ๊บดาบตัวนี้จะแรงแค่ไหน ตีธรรมดามัน10,000 กว่าใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามา buff อันนี้กัน เดี๋ยวกด skill T เอาตีธรรมดาก่อนนะ ตีธรรมดานี่เท่าไหร่ น่าจะ16,000นี่มั้งไม่เห็นนะ ผมไม่เห็นอ่ะโอ้26,000เลยเหรอ โอ้อย่างแรงแสดงว่าดาบนี้แรงมากเนี่ย เดี๋ยวหลบก่อน ถ้าเกิดเราใช้ผลบาร์กี้มานี่เราน่าจะรีวิวแบบง่ายๆ <laughs> เอาเรามาดู skill Q กันก่อน skill Q ปุ๊บอุ้ยเท่าไหร่อ่ะผมมองไม่เห็น skill E อ่ะ อุ้ย160,000 160,000ไหม เท่าที่เห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวดูข้างบนดีๆนะถ้าลด ลงเหลือแสนนี่ skill E อ่ะนะ ปุ๊บ อุ้ยประมาณแสนกว่าเลย แสนกว่าอันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ หลักแสนไหม เพราะว่า skill E มัน160,000ไง อยู่นี่อ่ะ90,000เองไม่ถึงแสน skill Q นี่ไม่ถึงแสน skill E อยู่ที่160,000อ๋อตีธรรมดานี่จะแรงกว่านะ เนี่ย ปุ๊บแต่ ไม่เหมาะการใช้ฟาร์มเนาะ เพราะว่าระยะไกลนี่ตีธรรมดา26,000น่าจะง่ายกว่าโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์มาทิ้งเลยแล้วกัน กดฮาคิก่อน ปุ๊บ ผลลาวาก็จะไวหน่อยนะ <laughs> นี่ใครมีผลลาวานี่แนะนำเลย ก็ดีอยู่ อ่ะ เดี๋ยวปราบก่อนปราบมันก่อน คือเราโดดเข้าหามันง่ายๆเลย มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ เราโดนโจมตีอ่ะถ้าใช้ผลลาวา แล้วก็ใช้ฮาคิไม่ได้ต้องเปลี่ยนมาใช้ฮาคิสังเกตด้วย ปึ๊บ ปึ๊บไหนได้ยัง อันนี้ 8,000 ละดูซิว่าเราจะฆ่ามันภายในกี่นาที <laughs> เท่านี้ก็ลดเหลือครึ่งแล้วนะ skill Q ปุ๊บนี่ skill Q มันดีอย่างหนึ่งคือเราจะโดดมาหามันเนี่ย สบายเลยทีนี้ เราโจมตีง่ายเลย skill Q ปุ๊บเนี่ย ปุ๊บเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นดาบแล้วก็ใช้ฮาคิ skill E ปุ๊บ skill Q E R ก็ไวอยู่นะไวมากเลยอะในการเคลียร์ dungeon ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ เราไม่ต้องเดินไกล <laughs> มันมีแค่ตัวเดียวไงบอสตัวเดียว แล้วมันก็เลยสบาย อุ้ยผมจะตายก่อนไหมเนี่ยไม่ตายหรอก มันจะตายก่อนผมอะเนี่ย ก็ไวอยู่นะถ้ากดแบบรัวๆถ้าเกิดไม่ตายนะ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยตายไปแล้วใช้ทั้งหมด4นาที4นาที36อันนี้คือเราเล่นไปก่อนไงขั้นแรก ผมว่าน่าจะประมาณ2นาที3นาทีน่าจะได้ สำหรับผลลาวานะแต่วันนี้เรามารีวิว ดาบของโอเด้งไง ผมมองว่า PVP นี่น่าจะได้อยู่ เนี่ยดาบของโอเด้งเนี่ย PVP น่าจะได้เพราะ skill นี้ ใช่ไหม skill ไหนโอ้ย skill Q นี่ประมาณ 90,000 98,000 98,000 หรือ 99,000แหละไม่ถึงแสน ตัวนี้ประมาณ160,000ไหม ประมาณนั้น ผมว่ายัง มันได้2 skill เนาะ ถ้าเทียบกับเคียวนี่ เคียวค่อนข้างที่จะโหดเลยนะแต่ว่าตีธรรมดานี่อย่างแรงเลยนะตีธรรมดานี่ 26,000พิจารณาเอาแล้วกันนะทุกคน ผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่ก็ดูสวยดี <laughs> เป็น2ดาบ เอาเราโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกัน ข้าคือโอเด้งโอเด้ง นี่แน่นี่แน่โมจิเหรอโมจิเหรอโมจิเหรอโมจิหรืออุนจิ ไอผลอุนจินี่แน่ฟันมันเลย <laughs>